สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้าสายเปรี้ยว เราจะมาเปลี่ยนสีน้ำสระเลี้ยงปลาของเราให้เป็นสีน้ำทะเลโดย Blue Sea นะคะ Blue Sea เราสั่งมา ซองละ200 5ซองก็ 1,000 บาทเนาะ สร้างสีน้ำให้ใกล้เคียงกับสีน้ำทะเลตามธรรมชาตินะคะ เขาว่าไว้อย่างนั้น เราไปดูกันว่าจะได้ผลดีหรือเปล่านะคะ ขอบคุณสำหรับผู้ที่กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้คุณป้าสายเปรี้ยวนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ สระลูกนี้ของเราก็คือรูป infinity ค่ะ ลึก 4 เมตรนะคะ ลึก 4 เมตร ปีนี้น้ำดี น้ำเลย 4 เมตรครึ่งนะคะ น้ำเลย 4 เมตรครึ่ง ข้างหลังติดคลองเราเลยไม่ต้องสูบน้ำเข้ามาเลยค่ะ โชคดีมากๆเลย ลงปลารวมค่ะ รวมเป็นสักหมื่นตัวได้ค่ะ เดี๋ยวตอนบ่ายๆเราจะมาดูอีกนะคะ ว่าสีน้ำจะเป็นยังไงนะคะ ตอนบ่ายๆเราจะมาดูอีกที เอานี่เด้ ที่เปลี่ยนสีน้ำของเรานะคะ เดี๋ยวผสมน้ำใส่ถังแล้วก็สาดไปให้ทั่วนะคะ สาดไปให้ทั่ว แล้วคอยสักพักหรือประมาณเท่าไหร่เราก็ยังไม่รู้นะคะ ว่ามันไปผสมกันให้มันสีมัน balance กันตอนไหนนะคะ สีเท่ากันตอนไหนนะคะ มาดูกันตอนหลังนะคะ น้ำก็จะเป็นสีแค่นี้ เขียวนิดหน่อยนะคะ เขียวนิดหน่อย เขียวขุ่นๆ เขียวหม่นๆนะคะ เขียวหม่นๆ ก็จะไม่เป็นเหมือนที่เราหวังนะคะ สิ่งที่เราคิดกับสิ่งที่เราเห็น มันไม่ได้เป็นเหมือนสิ่งที่เราหวังนะคะ นี่ก็คือสระรูปหัวใจของเราค่ะ ปรากฏว่าสีน้ำของเรามันไม่เขียวมันดังที่ เขาโฆษณานะคะ <laughs> เพราะว่าน้ำเราอาจจะเยอะไปนะคะ น้ำเราอาจจะเยอะไป ดูปลาของเรานะคะ ปลาของเรา